พูดเอาตัวรอดไปทีนึง
กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก 90S นะครับอาเจกนอกกะลานะครับผม วันนี้มีโอกาสได้เข้าบ้านนะครับแวะมาหาลูกสาวหน่อย
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
นี่ ลูกสาวผมนะครับนี่ นะวันครอบครัวไม่ได้เข้ามาไม่ได้พาไปไหนเลยครับช่วงนี้ฝนเยอะฝนตกเลยนะครับก็แวะเข้ามาบ้านหน่อยกินข้าวยัง
กินแล้วข้าวเช้า
<laughs> ออกคลิปดีๆเด้ทำหน้าให้สวยเด้ <laughs> เหมือนไหมเพื่อนเหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนไหมครับ เหมือนหรือเปล่า เหมือนกันทั้งบ้านอ่ะ <laughs> มีนี่คนเดียวที่ไม่ใช่ทอทหารนะ อันนี้มันเป็นยุคหลัง เป็นน้องน็อตที่น้องน็อตนะครับ นอกนั้นก็เป็นทอทหารหมดนะครับทีเทืองท็อปนะครับ <laughs> นะครับลูกสาวคนเดียว10 ขวบแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันย่าทำอะไรกินนะพาไปดูย่าทำอะไรกิน ย่าทำอะไรกินว่านด หรือตู้กับข้าวย่าได้ปะ โอ้ยมีผัก1 ชุด นะครับไม่ต้องกลัวนะครับบ้านยายเทืองเนี่ยมีกับข้าวแน่นอนโอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ยหล่นไปซี นะครับน่าจะใช่ ฮะ แม่ผมก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะครับชื่อช่องยายเทืองสตอรี่โน้ตเพราะบังพ่อไม่เห็นเลยอ๋ออันนี้หมูทอดหนูกินนี้เหรอ
ไม่ปู่ทำหวานมากเลยลองชิมดิ
เนี่ยเหรอไอ้ที่ว่าหวานน่ะเหรอไหนลองดิ
หวานนะปู่ทำเหมือนหมูหวานเลยปู่บอกว่าปรับเปลี่ยนสูตร ใส่น้ำปลาลงไปเอ้ยใส่น้ำตาลลงไปทำไม
มันไม่หวานหรอกเพื่อนๆมันกลมกล่อมแต่ลูกสาวผมมันชอบกินเค็ม
โอ้ยแว่นย่าไปไหนวะ
ๆอะไรแม่
แว่น
นี่คือหน้าตาของยายเทืองสตอรี่นะครับ นี่เจ้าของช่อง
ติดตามด้วยนะคะติดตามด้วยยายเทืองสตอรี่
ครับเป็นคลิปเกี่ยวกับทำกับข้าวนะครับทำอาหาร นะครับสไตล์ยายเทืองนะครับ ทำอะไรลูก
ล้างมือเมื่อกี้ล้าง
เฮ้ยนี่ย่าตากข้าวเตรียมทำอะไรวะเนี่ย
แถวที่นู่นอยู่แถวไอ้นั่นน่ะตู้ข้าวอ่ะ
ทำอะไรไม่รู้ตากไว้นานแล้ว
โหดูลูกสาวผมจะสูงเท่าผมนะแป๊บเดียวเอง
ไปคนเดียวเลย
จะสูงเท่านะครับเหลือนิดเดียวเอง
ตู้ข้าวอ่ะ
โอ้ย มะเขือเทศอ่ะ
มะเขือเทศพ่อมึงดิ
พ่อมะเขือเทศเหรอ แม่บอกมะเขือเทศพ่อ
แอปเปิ้ลลูกเล็กอ่ะ
ใช่เหรอ
แอปเปิ้ลแค่
ลูกแค่นี้
แอปเปิ้ล
ใช่วะน็อต กี่ลูกอิ่มเนี่ย แม่งมะเขือเทศชัดๆนี่ถ้าพ่ออยู่บ้านคนเดียวแม่งใส่ส้มตำแน่ๆ หวงปีเนี่ย นี่เพื่อนๆอันนี้หลวงพ่อสาครเนาะ ลูกศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับหนุมาน
แม่งทิ้งแอปเปิ้ลเนี่ย
น่าจะใช่
เอาละทิ้งแล้วเหรอ
ทิ้งไม่ลงถังไง
ในเมื่อเข้าบ้าน <laughs> มองหน้าอยากออกกล้อง ไอ้นดมึงวาดรูปเด้เดี๋ยวพ่อทายคำกับปู่
โอเค
นะวาดสัตว์มาเด้ นี่มาบ้านนะครับ
เอา วันจีจีหมด
มาบ้านก็นี่แม่จัดให้หนึ่งชุดนะครับ
ให้ปู่ทายใครทายเลย
นะ เน้นๆกันเลยนะครับ อะไรนะแม่ปลาอินทรีเหรอ
ปลาอินทรีหลนปลาอินทรี
หลนปลาอินทรีนั้นเพื่อนอันนี้ไปติดตามช่องยายเทืองและดูคลิปเต็มได้นะวิธีการทำนะแม่ผมทำให้ดูนะครับช่องยายเทืองสตอรี่นะครับผมนะช่องอาเจกมากินครับผม
แล้วทำไมมันขาดเนื้อหายแบบนี้วะ
เดี๋ยวมาดูกันลูกสาวผมวาดอะไร
ปุ๊บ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 ถ้าปู่ทายได้ปู่ยกมือตอบเลยนะ
อะไร พ่อดูดิ ตัวอะไรเนี่ย นนวาดอะไรเนี่ยนก
เออถูกแล้วเฮ้ยพ่อทายถูกแล้ว
โอ้เห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว
นี่ปู่ไม่ทายอะไรปู่เหมือนไม่อยากเล่นด้วย
โอ้ยไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วชั่วโมงนี้นั่งเฉยๆไม่บ่นก็ดีตายห่าแล้วไอ้นน
แล้วอย่าฉีกซีซัวเดี๋ยวลงถ้วยน้ำ ฉีกอย่าให้มันเดี๋ยวว่าลงน้ำเนิ้ม
ก็ว่างๆนะครับเข้าบ้านมา ไม่ค่อยได้เข้าบ้านเลยช่วงนี้ก็ออกพรรษากันแล้วนะครับทำบุญกันยังครับเดี๋ยวกฐินรออยู่นะครับ เดี๋ยว อาจจะมี ได้ไปงานกฐินวัดไหน จะถ่ายมาให้ดูนะครับเพราะมีชวนหลายคนแต่ผมแม่งไม่ค่อยติดไม่สะดวกจะไปกับเขาเลย นะครับไปไกลๆกันไปหลายวัน ไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับก็ใครก็ชวนน่ะ ใครก็ชวนนะครับงานบุญ
เอาถังมาโน้ตเอาถังมา
นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับมา กันลืมหน้ากันนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับก็สำหรับท่านที่ไม่ได้ชอบกันจริงๆ กด sub ไปแล้วมากด unsub ไม่ต้องกดก็ได้นะครับไม่ต้องกดก็ได้มันดูเฉยๆก็ได้ครับไม่ว่าอะไรนะครับ
อ๋อ
มันมีอยู่ประเภทหนึ่งผมเห็นทุกวันน่ะ วันนี้เพิ่มหนึ่งพรุ่งนี้ลดหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือมึงไม่ต้องกดก็ได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นะครับ ถ้ากดไปแล้ว ไม่ชอบใจกันมากดคืนเหมือนเด็กๆอ่ะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับดูเฉยๆก็พอนะครับขอบคุณมากแล้วนะครับผมนะชอบก็ขอบคุณครับไม่ชอบก็ขอบใจนะครับ อันนี้
ไม่ใช่หรอกหายแม่ก็หาย
สำหรับคลิปนี้เราลากันไปเท่านี้นะนนท์มาปิดคลิปให้พ่อหน่อยลูก
พวกที่เขาตามแล้วเขาไม่ดูมันก็หาย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
ฝากกดแชร์กดไลค์อ่ะ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ